สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามา ทบทวนเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยกันดีกว่านะคะ เราจะเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับคำคล้องจอง ซึ่งเด็กๆได้เรียนไปแล้ว และคุณครูจะมา ทบทวนเพราะมันจะเป็นแนวข้อสอบนะคะ คำคล้องจองคืออะไรคะ ก็คือคำที่มี สัมผัสกันใช่ไหมคะ สัมผัสกันอย่างไร ก็คืออาจจะเป็นคำสัมผัสที่ มีสระเหมือนกัน นะคะ สระเหมือนกัน ถ้ามีตัวสะกดก็ต้องตัวสะกดเหมือนกันนะคะ และสัมผัสอย่างไรเด็กๆดูที่ตัวอย่างเลยนะคะ เรื่องคำคล้องจอง อย่างเช่นคุณครูมีคำว่าน้องพี่ร้องรำ แก่กัน ขอบชิด ยิ้มแย้ม ไมตรี คำที่คุณครูกำหนดให้นั้นเป็นคำที่เป็นสองพยางค์ใช่ไหมคะ อ่าเราก็จะเลือกลงไปเติมกับด้านข้างล่าง ด้านข้างล่างมีคำว่าน้ำใจ แล้วก็เว้นที่ว่างไว้ นะคะ แล้วก็อีก อีกข้างหนึ่งก็คือมีที่ว่าง แล้วก็มีคำว่าแจ่มใส ขึ้นบรรทัดใหม่ก็คือคำว่าเพื่อนพ้อง แล้วก็ มีที่ว่างไว้ ต่อไปก็มีที่ว่าง แล้วก็มีคำว่าทำเพลง คำสุดท้ายก็คือ รั้วรอบ แล้วก็เป็นที่ว่าง ฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องเลือก เลือกคำที่คุณครูล้อมรอบเอาไว้เนี่ยลงมาเติมให้มันคล้องจองกัน อย่างเช่น ถ้ามันเป็นคำสองพยางค์ ฉะนั้นพยางค์หลัง อย่างคำว่าน้ำใจ น้ำใจนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ คำแรกเลยน้ำใจ ใจลงด้วยสระอะไรคะ สระไอ และก็ไม่มีตัวสะกด ฉะนั้นเด็กๆก็ต้องไปเลือก ให้มันคล้องจองกับคำว่าใจ เลือกอย่างไรคะ ก็ดูที่สระไง มันออกเสียงสระไอ และไม่มีตัวสะกด ฉะนั้นน้ำใจแล้วใจจะไปคล้องกับคำว่าอะไรคะ ระหว่างน้องพี่ร้องรำแก่กัน ขอบชิด ยิ้มแย้ม ไมตรี อะไรคะ ต้องเป็นไมตรีใช่ไหมคะ เพราะเป็นเสียงสระไอเหมือนกัน แล้วก็มอไอไมก็ไม่มีตัวสะกดนะคะ ถ้าเขาไม่มีตัวสะกด มันก็ต้องไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน ฉะนั้นก็เป็นน้ำใจไมตรีใจก็คล้องจองกับคำว่าไมเห็นไหมคะ ว่ามันสัมผัสกัน เอาเรามาดูกันสิคะ ต่อไป เอ่อ ด้านขวานะคะ มันเป็นที่ว่างแล้วมีคำว่าแจ่มใส ฉะนั้นแจ่มใส เราก็ต้องดูคำว่าแจ่ม นะ มันดูคำข้างหน้า เพราะเขาให้เราเติมข้างหน้า แต่เขากำหนดคำข้างหลังให้ ฉะนั้นเราก็ดูพยางค์แรก ก็คือคำว่าแจ่ม แจ่มคือออกเสียงสระอะไรคะ สระแอ พอเป็นสระแอใช่ไหมคะ และมันมีตัวสะกดไหมเด็กๆลองดูสิคะ มีใช่ไหมคะ คือมอม้า ฉะนั้นคำที่จะต้องเลือกมาเติมจะต้องเป็นสระแอแล้วก็มีมอม้า แต่ว่าจะต้องเป็นพยางค์ที่สองใช่ไหมคะ ถึงจะสัมผัสได้กับคำใหม่ ไหมคะฉะนั้นแจ่มใสจะไปคล้องกับอะไรคะน้องพี่ เอ๊ะพี่มันลงด้วยสระอีไม่ใช่แน่ร้องลำแล้วคะลงด้วยสระอะไรคะสระอำแก่กันก็ลงสระอะ ขอบชิดก็ลงสระอะไรคะชิดก็ลงสระอี ต่อไปก็คือคำอะไรคะยิ้มแย้มเห็นไหมคะคำว่าแย้ม สามารถจะคล้องจองกับแจ่มใสได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ยแย้มลงด้วยสระอะไรคะเสียงสระแอใช่ไหมคะและตัวสะกดก็คือมอม้าเอ๊ะแต่วรรณยุกต์ไม่เหมือนกันนี่นะมันแย้มไม่โทแต่แจ่มไม่เอก เกี่ยวไม่เกี่ยวคะที่เราเรียนไปแล้ววรรณยุกต์ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะเราดูแต่สระกับตัวสะกดต้องเหมือนกันฉะนั้นคำว่ายิ้มแย้มได้ไม่ได้คะได้ก็เป็นอะไรคะยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะต่อไป ดูตัวอย่างต่อไปข้างล่างค่ะเพื่อนพ้อง ฉะนั้นค่อยเติม คำสัมผัสที่อยู่ข้างหลัง เพื่อนพ้องเราก็ดูคำว่าพ้องใช่ไหมคะ พยางค์ที่สองคือพ้องพ้องออกเสียงสระอะไรคะสระอและมีตัวสะกดคือตัวอะไรคะ งองูฉะนั้นคำที่ขึ้นต้นก็ต้องเป็นสระององูเด็กๆพอจะเห็นหรือยังคะที่เป็นสระององูคือคำว่าอะไรคะ น้องพี่เห็นไหมคะน้องก็สระอแล้วก็งองูแล้ววรรณยุกต์ยังเหมือนกันอีกฉะนั้นเติมได้เลยก็เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ต่อมา เติมข้างหน้าฉะนั้นเขาให้คำคำข้างหลังมาคือทำเพลงเด็กๆต้องสังเกตที่ทำหรือที่เพลงคะ ถูกต้องค่ะต้องเป็นที่ทำนะคะทำออกเสียงสระอำไม่มีตัวสะกดฉะนั้นเด็กๆก็ขึ้นไปดูสิคะว่า คำที่สองนั้น เป็นสระอำคือคำว่าอะไรคะ ร้องลำเห็นไหมคะเห็นสระอำเลยร้องลำก็ทำเพลงฉะนั้นข้อสุดท้ายก็คือรั้วรอบ แล้วก็ไปเติมคำหลังใช่ไหมคะสัมผัสหลังฉะนั้นสัมผัสหลังเราก็ต้องดูที่คำว่ารั้วหรือคำว่ารอบคะ ต้องคำว่ารอบใช่ไหมคะเพราะสระอบอใบไม้ฉะนั้นก็ต้องเหลืออีกคำเดียวคืออะไรคะสระอบอใบไม้คำว่าขอบชิดเห็นไหมคะไม่ยากเลยคำสัมผัสกันคำคล้องจองหรือที่เรียกว่าคำสัมผัสกันนะคะทีนี้เด็กๆเรามาฟังคุณครูจะทวนเอ่อเรื่องอะไรต่อไป เป็นการให้เด็กๆเนี่ยช่วยลองเลือกให้คุณครูหน่อยสิคะว่า ข้อใดคือคำตอบที่ถูกต้อง ตั้งใจฟังนะคะมีแต่เสียงของคุณครูนะคะคุณครูไม่ให้ดูโจทย์นะเด็กๆก็แค่ฟังแล้วก็ ลองตอบกันเล่นๆอ่าแต่เล่นๆมันมันมันก็มีประโยชน์ใช่ไหมคะเพราะเป็นการทบทวนจากคุณครูนะคะเตรียมตัวสอบค่ะ อย่างเช่น ข้อหนึ่ง ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะของคำคล้องจอง ลักษณะของคำคล้องจองเป็นอย่างไรคะเด็กๆกอไก่มีตัวการันเหมือนกัน เกี่ยวไหม ขอไข่มีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกันเสียงวรรณยุกต์นะคะเกี่ยวไหมคะ คอควายมีตัวสะกดมาตราเดียวกันฉะนั้นข้อไหน พูดถูกต้องที่สุดคะ ข้อ ขอควายไงคะเพราะต้องมีตัวสะกดก็ต้องเป็นตัวสะกดมาตราเดียวกันและถ้ามีสระก็ต้องเป็นสระเหมือนกันฉะนั้นไม่เกี่ยวกับตัวการันหรือวรรณยุกต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะต่อไปดูข้อสองค่ะฟังนะคะเด็กๆตั้งใจฟัง การฝึกแต่งคำคล้องจอง เป็นพื้นฐานเบื้องต้น ของการเขียนในข้อใด การที่เรารู้จัก เขียนคำคล้องจองเป็นนั่นน่ะ มันเป็นพื้นฐานจะนำไปใช้เบื้องต้น ในเรื่องอะไรคะกอไก่การเขียนนวินวนิยายคือเรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องเหมือนนิทานนะคะหรือว่า ขอโทษนะคะนวนิยายมันจะเป็นความเรียง ก็พูดไป เล่าเรื่องตามอะไร คนเขียนอยากเขียนอะไรก็เขียนลงไปนะคะเป็นความเรียงก็เรียกว่านวนิยายต่อไปเอาคำคล้องจองไปเขียนนิทานดีกว่า เห็นไหมคะหนังสือนิทานมักจะมีคำสัมผัสคล้องจองกันหรือเปล่าคะเด็กๆยิ่งนิทานสำหรับเด็กเนี่ยโอ้โห ทำไมเราอ่านได้ทำไมเราจำได้ง่ายมันจะมีอะไร คะ คอควายบทร้อยกรอง ฉะนั้นคำคล้องจองเอาไปเขียนอะไรถึงจะถูกต้องคะเป็นการฝึกแต่งคำคล้องจองเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของการเขียนในข้อใด กอไก่เขียนนวนิยายขอไข่เขียนนิทาน คอควายเขียนบทร้อยกรองอะไรอะไรต้องเกี่ยวข้องกับคำคล้องจองมากที่สุดคะ ข้อขอควายค่ะบทร้อยกรองเพราะว่านิทานเป็นยังไงคะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเขียนคำคล้องจองมันอาจจะเขียนเป็นความเรียงก็ได้ฉะนั้น บทร้อยกรองมันจะมีคำคล้องจองคำสัมผัสกันอย่างที่เราเรียนกันเห็นไหมคะให้ท่องอ่ากาเอ๋ยกาดำหรือว่าท่องไก่เอ๋ยไก่แจ้แม้แต่ในภาษาพาที เวลาเราท่องเห็นไหมคะ เอ่อเมื่อเราเรียนจบแล้วเราก็จะต้องท่องบทท่องจำคำคล้องจองเห็นไหมคะ นะคะ ฉะนั้นต้องเป็นข้อคอควายค่ะเป็นพื้นฐานของบทร้อยกรองต่อไปข้อสามค่ะ การใช้คำคล้องจองในการเขียนมีประโยชน์ในด้านใด การใช้คำคล้องจองเนี่ย มันมีประโยชน์ในด้านใดคะ พอเขียนออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแม้เด็กๆกาเอ๋ยกาดำก็ท่องง่ายเอ่อหรือแม้แต่ไก่เอ๋ยไก่แจ้เด็กๆก็ท่องได้เพราะมันเป็นไงคะกอไก่มีความไพเราะขอไข่มีความหมายคอควายมีเนื้อหา เวลาคุณครูเปิดเอ่อให้เด็กๆฟังเวลาที่ เปิดคลิปค่ะ เวลาเขาอ่านคำคล้องจองมันมีมีการอะไรคะมีเอื้อนเป็นทำนองเสนาะใช่ไหมคะมันก็เพราะใช่ไหมคะฉะนั้นมันมีประโยชน์คือทำให้เกิดความไพเราะค่ะ นะคะข้อสิบสี่ คำในข้อใดมีเสียงคล้องจองกับคำว่าเท็จ ฉะนั้นเท็จเนี่ยจะไปคล้องจองกับคำอะไรดีคะเท็จมันออกเสียงสระ เอะใช่ไหมคะแต่มันเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูเพราะอะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูเพราะมีตัวจอจานเป็นตัวสะกดฉะนั้นเด็กๆก็ต้องดูว่าคำไหนนะกอไก่เทพ ขอไข่เทศ คอควาย เช็ด เออคำไหนคะที่ออกเสียงเหมือนเท็จ กอไก่เทศขอไข่เทศคอควายเช็ด คำว่าอะไรคะเช็ดไงคะเพราะสระเอะเหมือนกันต่อไปข้อห้าคำในข้อใด มีเสียงคล้องจองกับคำว่าเตี้ยคำในข้อใดมีเสียงคล้องจองกับคำว่าเตี้ย เตี้ยออกเสียงสระอะไรคะสระเอียไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะตอเอียเตียโทเตี้ยไม่มีตัวสะกดฉะนั้นคำไหนคะ กอไก่เตือนขอไข่เพลียคอควาย เยื่อ คำไหนที่คล้องจองคำว่าเตี้ยคะคำว่าอะไรเตือนเพลียเยื่อเด็กๆทายว่าอะไรคะ ใช่ค่ะคำว่าเพลียเอาล่ะวันนี้คุณครูขอเอ่อทบทวนแค่นี้นะคะให้เด็กๆเนี่ยถ้ายังไม่เข้าใจก็เปิดซ้ำๆเป็นการทบทวนเอาไว้เอ่ออะไรคะเหมือนกับติวให้แล้วเกี่ยวกับการสอบเรื่องคำคล้องจองนะคะไว้เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ